ทำไมไม่รอเลยคะ
อะไรนะ
ทำไมถึงลงมาก่อน
ก็กลัวคุณ
ทำไมไม่รอคะ
นี่มันลงข้างหลังอ่ะ
Welcome to นครพนม
ไปดิคะไปตรงป้าย
อุ้ยมีฟลามิงโกด้วยอ่ะ
แม่
พี่พลอยทักทายแฟนๆค่ะ ทักทายแฟนๆค่ะ สวัสดี
เอา
โอ้ยแม่
ง่ายมาก คนมารับหรือเปล่านะ
รถตู้ค่ะ
โอ้ย
ห้องน้ำกันดีกว่าเพื่อความปลอดภัย
แล้วห้องน้ำไหม
อ้าววันนี้ไม่มีขบวนต้อนรับหรอ ไม่มีป้ายประจำคำขวัญประจำจังหวัดหรอ
มันก็มาหมดไง มันมากันหมดค่ะขอโทษนะคะ เอารับผิดชอบเลย
อะไร
มันไม่มีคำขวัญประจำจังหวัดอ่ะ
เอาไม่มี
ไม่มีพวงมาลัยหรอ
ใครมา ไม่มี
โอ้
เอารอบหน้าแก้ตัวได้ไหม
ขากลับได้ไหม
โอ้ยร้องไห้เลย
ค่ะ มันมีมันมีมันมี
ขากลับขากลับ
พรุ่ง
มันมี
ขากลับ
นี้เหรอ
มันมี
พรุ่งนี้เหรอจ๊ะ
ใช่มันมี
ไม่เอาค่ะกลับเอาตอนเช้า
อ่ะได้ตอนเช้าอ่ะได้เดือนหน้าก็มี
ได้ ตามนั้นเลย หิวอีกแล้วอ่ะ
หิวอีกแล้วกินอะไรดี พาไปเลี้ยงข้าวหน่อยดิ
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ไม่ได้เอาตังค์มา
โอ้ ตังกี่บาทนะ
ไม่มีเลย
เบลไหม
เป็นศูนย์เลย
เป็นศูนย์ โอนก็ได้โอนได้โอนได้
ก็ไม่ได้อีกอ่ะ เดี๋ยวกลัวโดนแฮ็ก
โอ้
วันนี้สวยมากเลยอ่ะรู้ปะ
ต้องแม่โอนอย่างเดียว
ทำไมถึงชมกันมากมายขนาดนั้น
เอ้ามันสวยจริง
ดิฉันแค่ใส่กระโปรงกรุยกรายอะเหรอ
ไม่สวยทุกอย่าง
สวยที่หน้าสวยที่ชุดหรือสวยที่ข้างใน
ๆสวยที่ใจ
สวยที่หน้า
ที่ใจ
เอาแล้วข้างนอกล่ะสวยแล้วข้างนอกล่ะ
ไม่ตรงสักคนนึง ข้างนอกก็สวยผมพลิ้วพลิ้วพลิ้ว
สวยทุกตรง
พลิ้วผมก็พลิ้ววันนี้สวยทุกอย่างหน้าเป๊ะโอ้ยคิ้วจมูกปาก
นี่คือชดเชยเหรอชดเชยที่มาช้าเหรอเลยพูดใหญ่เลยอ่ะ
ใช่วันนี้สวยมากสวยจริงๆ
โถ
สวยมากหน้าเป๊ะจริง
ค่ะพรุ่งนี้แต่งตัวยังไงกันนะคะ
ฮะ
พรุ่งนี้แต่งตัวยังไงกันคะ
นางรำ
เหรอ
ๆพกผ้าแล้วก็จูงกระเบนข้างบนเป็นอะไรนะกระเช้าเหรอ
จริงปะ ถามจริง
สบาย
จริงเหรอ
ของกระเช้า
คอกระเช้าเหรอ ไม่ได้เข้าวัดไม่ได้โป๊ะ
เอาจริงอะเขาไม่เข้า
โป๊ะ
พอกระเช้าแขนยาวก็ได้แขนกระบอก
ไปเรื่อย รอดูนะ พรุ่งนี้ก็มาชุดเดิมนั่นแหละเพราะประหยัด
ชุดนี้เหรอแล้วพรุ่งนี้คุณอะ
ไปอาบน้ำ จริงเหรอ
ไม่บอกหรอก
เซอร์ไพรส์แก
ไม่ สวยอยู่แล้ว
ไม่สวยมาก
ไม่สวยมาก
ธรรมดาธรรมดาเข้าถึงง่าย
รถมาแล้ว
แต่ไม่รู้ว่าใครนะที่เข้าถึง
ทุกคนไง
bye bye ค่ะ See you ค่ะ
bye bye เจอกันเจอกันเจอกันมุกดาหาร
เจอกันนครพน
เจอ
ม
ฮะนี่นครพนมนะ
ค่ะ
อ๋อได้ได้ได้
อ้าวเขาไม่ได้ไปด้วยกันเหรอทำไมเขาไม่บายกันอ่ะ
อ่ะไปกับใครอ่ะ
มากไปหน่อย
ไม่มีใครไปกับพี่เบลเลย
เอาไปไว้
งั้นปิดประตูเลย
พี่เบลไปคนเดียวไม่
เบล
จ้าแม่พี่เบลไม่ให้ไป
เฮ้ยแม่จะขึ้นแม่จะขึ้น
แม่พี่เบลให้แม่ไป
แม่เบลไม่ให้ขึ้น
ไม่น้องไม่ให้แม่ขึ้น
พี่เบลไม่ให้แม่ไป
พี่เขาไม่ให้แม่ไปทำไงดี
โอ้ย ใส่ความ เรา
ข้างหลัง
ขึ้นก่อนขึ้นก่อน
ไม่เข้าไม่ได้
เราจะนั่งนี่ไหม
บ๊ายบายแม่สวัสดีจ้า เจอกันดูแลตัวเองด้วยนะพี่โอดูแลตัวเองด้วย
อย่างกับนางสาวไทย
เดี๋ยวนี้อยู่ไทยแหละ
รู้ไหมว่าเนี่ยคือ
สวย
อะไรนะ
ฝืนอยู่ยิ้มอยู่ พี่เบล spoil กินขนมก็ ไม่ได้หรอกค่ะคืนนี้ปะ วันนี้ปะวันนี้
วันนี้
รีบเข้าโรงแรมไปเลยนะ เดี๋ยวมันไม่ทันแล้วไปเลย
ไปเลย เหมาโรงแรมไปดู
แม่โอ้ยปิด
แม่ต้องปิดประตู
ไปเลยไม่ถึงอ่ะ
บ๊ายบายค่ะคนขับรถบ๊ายบาย
แม่บอกว่า